สวัสดีครับ
ครับ
มารีวิวขนมกันดีไหม
ดี
เนี่ยหนูช่วยแม่รีวิวหน่อยสิว่าตัวเนี้ยมันอร่อยน่ากินไหม นะเนี่ยตัวเนี้ยมันอร่อยน่ากินหรือเปล่า เดี๋ยวลองรีวิวดูสิ
มากินด้วยสิ
อ่ะมาแม่แกะให้นะ
ให้มารีวิวกินด้วย
โอเค
กันนะ
เดี๋ยวแม่แกะก่อนนะ
แต่หนูไม่กินนะแม่
อ่ะ แล้วจะรีวิวได้ยังไงอะถ้าไม่กินนะ
แม่กินก็แม่ให้กินไง
ก็ให้หนูกินนะ
ไม่เอา
โอ้โห ดูสิ ดูสิดูดิดูจับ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  มันมีแบบความนมมากเลยดูสิดูสิดูสิอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยดึงหน่อยนะ เอ้ยอย่ากดเอ้ยอย่ากดแบบนั้นอย่ากดแบบนั้น อย่า ว้าดูดิดูดิ มีความนมมากอ่ะชิมดูสิ
ไม่ต้อง
เอ้า
ไม่กิ
แล้วทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วใครจะชิมให้
น แม่ก็ชิมให้มารีวิวด้วยกัน
อ่ะลองกัดดูเดี๋ยวแม่ก็ชิมเหมือนกันอ่ะหนูลองกัดดูดิ
แต่หนูกินนิดเดียว
ไม่ต้องกินแบบกัดข้างบนเลย
ไม่เอาหนูอยากกัดข้างล่าง
อ่ะกัดข้างล่างก่อนก็ได้อ่ะ อืม มันเป็นยังไง
อืม
อ่ะลองกัดข้างบนดิกัดข้างล่างแล้วต้องกัดข้างบนดูดิ
ไม่เอา
เอา
กินแค่นี้แล้วแม่ก็ชิม
แล้วรสชาติมันเป็นแบบไหนอ่ะบอกหน่อยสิ
รสชาติเป็นสตรอเบอรี่
โอ้ <laughs> อันนี้มันรสนมครับ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ครับ อ่ะลองชิมใหม่ดิลิ้นอาจจะเพี้ยนนิดนึงชิมใหม่ดิว่ามันเป็นแบบไหน ไม่ดูอะไรอยู่ครับเนี่ย นี่กำลังรีวิวอาหารอยู่นะครับดูอะไรอยู่ รสเป็นยังไง
เหมือน
รสชาติเป็นยัง
นม
รสนม อร่อยหรือเปล่า
อร่อย
แล้วจะกินอีกไหม
ไม่ ไม่กินแล้ว
<laughs> อร่อยแต่ไม่กินอีกแล้วนี่แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
กิน